สิ่งที่คุณพูดก็ดูเท่ดีนะครับ แถมคุณก็ยังหล่อด้วย แต่ผมอยากจะทราบว่า คุณได้ทำอะไร เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นบ้างไหมครับ อย่างเช่นดอกเบี้ยนโยบาย กับดอกเบี้ยเงินกู้มันต่างกันมหาศาล ยิ่งถ้าเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝาก ทุกประเทศมันไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนี้ ผมอยากจะขอให้คุณช่วยเจรจากับธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย ให้ลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงบ้าง ไม่ใช่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้อง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ธนาคารก็ได้ ค่าธรรมเนียมต่างๆมากมายอยู่แล้ว มีกำไรมากมายอยู่แล้ว การลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงจะช่วยเศรษฐกิจได้เป็นอย่างมาก คุณน่าจะไปเจรจากับสถาบันการเงินเหล่านี้นะครับ ถ้าเขาไม่ยอม ก็อาจจะบอกเขาอย่างสุภาพนะครับว่าจะต้องเชิญแบงก์นอกมาแข่งขันมากขึ้น จะได้สามารถที่จะ ลดดอกเบี้ย เงินกู้ลงบ้าง สิ่งเหล่านี้ น่าจะทำในฐานะที่คุณมีหน้าที่ทางนี้นะครับ